ครับ สวัสดีครับ นักศึกษาม.6 ปลายเดือนทุกคนนะฮะ ก็ คลิป ติวแนวสอบคณิตศาสตร์คลิปที่ 6 นะเริ่มที่ข้อ 51 การส่งเสริมการขายมีกี่ลักษณะ อันนี้ก็ตามหนังสือนะในหน้า 76 นะกับ 77 ก็คือ มี 2 ลักษณะก็คือลักษณะหนึ่งคือ มุ่งที่ ตัวผู้บริโภคคือตัวที่คนซื้อเลยนะ หรืออันลักษณะที่ 2 คือเน้นที่ตัวแทนจัดจำหน่าย ความจริง อันนี้เป็นการพูดถึงการส่งเสริมการขายของผู้ผลิตนะ ถ้าพูดถึงการ ส่งเสริมการขายของ ห้างสรรพสินค้าเนี่ยมันก็ไม่มีสองลักษณะนี้ มันก็คือเน้นตัวผู้ซื้อโดยตรงอย่าง ลดราคาปลีกเนี่ยลดที่ราคาขายปลีกอย่างเราเคยไปซื้อ มาม่าโหลหนึ่งสมมติ100เนี่ยเขาก็อาจจะลด10 บาทหรือ90 บาท อันนี้คือเน้นที่ตัวคนซื้อนะ แต่ไอ้ผู้ผลิตเนี่ยบางทีมันมีหลายทอด ผู้ผลิตขายให้ผู้ค้าส่งรายใหญ่ก็เรียกอีปัวนะฮะ อีปัวเนี่ยบางทีก็มาขายร้านค้าปลีกอีกทีนึง แล้วก็ร้านค้าปลีกเนี่ย คนซื้อถึงจะไปซื้อกับ ที่ร้านค้าปลีกอีกทีหนึ่ง ทีนี้การส่งเสริมการขาย ลักษณะที่2เขาอาจจะผู้ผลิตก็คือให้ส่วนลดกับยี่ปัวคือ ผู้ค้าส่งเพื่อให้ผู้ค้าส่งเนี่ยสนใจที่จะซื้อจากโรงงานนี้ เพราะอย่างยี่ปัวเนี่ยปกติเขาไม่ซื้อของจากโรงงานเดียว นะเขาอาจจะซื้อจากโรงงานหนึ่งกับโรงงานสองเนี่ย นะก็โอเค51ก็เข้าใจนะฮะ ขอไข่52ข้อใดเป็นการส่งเสริมการขาย ของสินค้านะ มา4จ่าย3นะอันนี้ก็เหมือนเป็นร้านอาหารนะ พัก3คืนฟรี1คืนก็โรงแรม10คนฟรี1คนก็ทำนอง โรงหนังหรือ ร้านอาหารหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละนะฮะ ข้อคอซื้อ2แถม1ก็คือเขาบอก ขายสินค้านะก็คือ เน้นว่าต้องเป็น สินค้าไม่ใช่บริการไม่ใช่โรงแรมไม่ใช่อะไรเพราะฉะนั้น52ตอบคอควาย53ข้อใดเป็นการส่งเสริมการขายของบริการอันเนี้ยมาบริการละซื้อ2ชิ้น80 บาท จาก110 บาทลดเหลือ80 บาทอันนี้ก็ส่งเสริมการขายสินค้าไม่ใช่ขายบริการถูกไหมฮะ ซื้อสินค้า1,000 บาทลด 5% 1,000 บาทก็ลด50 บาทถูกไหม 5% 100ลด5 บาทถ้า1,000ก็ลด50 บาท อันนี้ก็เหมือนกันส่งเสริมการขายสินค้าไม่ใช่ส่งเสริมการขายของบริการ ซื้อสินค้า50 บาทสแตมป์1ดวงนะแล้วรวมสแตมป์แล้วก็ไปแลกของ เนี่ยอันนี้ก็ซื้อสินค้านะฮะ งอยิ่งโทรมากยิ่งถูกอ่ะการโทรศัพท์เนี่ยเป็นบริการนะเพราะเขาคิดค่าโทรเป็น นั้น53ตอบงองูนะ54การขายสินค้าข้อใดเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อมากสุดซื้อ1แถม1ซื้อ1แถม1เนี่ยก็ เท่ากับเหมือนลด 50% ถูกไหม ซื้อ2ชิ้นฟรี1ชิ้นก็เท่ากับลดไป 33.33% นะ ชิ้นที่2ลด 50% ก็เท่ากับชิ้นแรกไม่ลดชิ้นที่2ลด 50% ก็รวมกันก็ลดเหลือเท่าไหร่ฮะ ก็ลดอยู่ประมาณ ไม่ต้องไม่ถึง 50% ถูกไหมต้องลดต่ำกว่านะก็งอทุกชิ้นลด30% เพราะฉะนั้นกอไก่ลดมากสุดเพราะซื้อ1แถม1ก็คือลด 50% นั่นเอง54ต่อกอไก่นะ55การส่งเสริมการขายก็ได้ให้ประโยชน์กับผู้บริการดีที่สุดนะ2นาทีแรกนาทีแรก2บาทต่อไป50สตางค์ นาทีละ60สตางค์ต่อตลอด24ชั่วโมงเลย เติม100บาทโทรได้150นาทีนะ ก็ถ้า150นาที100บาทตกเท่าไหร่ เราก็ตั้งสูตรเลยเดี๋ยวผมทำใหญ่ก่อนพวกเราจะได้เห็น นะ ก็100บาท150นาทีก็ตั้งสูตร100บาทหาร150ก็ตก นาทีละ67สตางค์นะจริงจุด6666ไม่รู้จบเราก็ปัดขึ้นมาเลยถ้ามันเกิน5ก็เป็นจุด67ก็67สตางค์ ก็ข้อนี้เท่ากับ ข้อนี้เท่ากับ67สตางค์ต่อนาทีถูกไหม ข้อนี้60สตางค์ข้อนี้ถูกกว่าอยู่แล้วนะ นาทีแรก2บาทต่อไปนาทีละบาท50อันนี้ก็แพงอยู่ดีคือไม่ต้องพูดถึงนาทีแรกเลยนาทีต่อไปบาท50ก็แพงกว่าไอ้นี่67อันนี้60ตอนนี้อันนี้ถูกสุดแต่ว่าอันนี้ไม่แน่ คือ นาทีแรก2บาทต่อไปนาทีละ50สตางค์ คือถ้าคนเนี่ยเขาโทร เกินครั้งละ90นาทีนะอันเนี้ยจะถูกกว่านี้นะ90นาทีลองคิดดูนะ2นาทีแรก2บาทต่อไป50สตางค์ ก็90นาที ใช่ไหมนาทีละ50สตางค์ก็คูณ จุด5 จุด5เสร็จแล้วก็บวก2แต่ว่าอันนี้ต้องใส่วงเล็บก่อนคือให้คูณก่อน ให้ทำคูณก่อนแล้วก็บวก2บาทคือ2บาทนาทีแรก เนี่ย มันก็จะตกแค่ 90 นาทีนะนาทีละ50 สตางค์ ทั้งหมดก็เป็น47 บาทหาร90นะ เท่ากับอันนี้หาร 90นั่นเอง ก็ตกแค่52 สตางค์เองนะ ก็จริงข้อนี้เนี่ยถ้า เราพูดถึงว่า แค่คนที่เขาโทรไม่น้อยกว่า90 นาทีแต่จริงๆมันก็ยากนะเพราะคนจะโทรทีนึง ชั่วโมงครึ่งทุกครั้งมันก็เป็นไปได้ยากงั้น ก็เลยเอาเป็นข้อขอนะยกเว้นว่าเขาบอก ถ้าผู้ใช้บริการเนี่ยโทรครั้งละ อย่างน้อย90 นาทีเสมอนี่กอไก่นี่ถูกกว่าเมื่อกี้คำนวณให้ดูแล้วใช่ไหมถ้าโทร90 นาทีทุกทีเลยโทรทีนึงชั่วโมงครึ่ง ก็ เหลือแค่52 สตางค์มันก็ถูกกว่า60 สตางค์ ใช่ไหมอันนี้60 สตางค์ต่อ24 ชั่วโมงอันนี้เหลือ67 สตางค์เมื่อกี้คำนวณดูแล้วใช่ไหม ไอ้นี่ไม่ต้องพูดเลยมันนาทีละบาท50แพงไปเลยนะ โอเคก็มนุษย์ทั่วไปเขาก็คงไม่โทรกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะงั้น55ขอไข่56ผู้บริโภคเลือกใช้บริการโรงแรมเท่าใดคุ้มสุดพัก1คืนคืนต่อไปลด 30% ใช่ไหมฮะ1คืนคืนต่อไปลด30นะก็ ยังไงก็ ลดจริงๆรวมกันทั้งสองอันก็ไม่ถึง 30% อยู่แล้วนะ10ห้องฟรี1ห้องเท่ากับลด 10% นะ ถ้า2คืนฟรี1คืนอันเนี้ยเท่ากับ 33.33% ถูกไหม เพราะ ซื้อ3จ่าย2ก็เท่ากับ 33.33% ลดเนี่ยก็มากกว่าเขาเพื่อน งองูจันทร์สุดลด 20% นั้นถ้าคำนวณเปอร์เซ็นต์ก็56คอควายเนี่ย น้อยสุด นะก็ส่วนลด 33.33% ข้อใดเป็นการส่งเสริมการขายอาหารแบบบุฟเฟ่ มา4จ่าย3มา5จ่าย4มา6จ่าย5มา7จ่าย6จริงข้อนี้ถ้าความเห็นผมว่าโจทย์มันคุมไม่มีคำตอบที่ถูกต้องอย่างชัดเจนนะ เพราะจริงๆไอ้ร้านบุฟเฟ่เนี่ยแบบนี้ก็มี4กับ3 5จ่าย4ก็มี6จ่าย5ก็มี7จ่าย6ก็มี แต่คงบังเอิญอาจารย์คนที่ออกข้อสอบเนี่ยเขาคงไปเห็นอันนี้บ่อยก็เลย เชื่อว่า57เนี่ยคือการส่งเสริมการขายแบบบุฟเฟ่คือ4ต่อ3นะแต่จริงๆมันเป็นการใช้ ดุลพินิจส่วนตัวมากกว่าหลักวิชานะ โอเคแล้วก็ใจตามใจนะ กอไก่58 58ใช้โปรอะไรถ้าในช่วงกลางวันโทรหาเคนธีรเดชงานแสดงมาก คำว่างานแสดงมากแสดงว่าต้องไม่โทรนานถูกไหมฮะถ้างานแสดงมากเนี่ยเขาคงไม่มีเวลามาคุยกับเรานานๆนะ โปรเช้ายันเย็นตี 5ถึง5 โมงเย็นนาทีละ75 ตังค์ แสดงว่าถ้าหลัง5 โมงเย็นเนี่ยอาจจะเจอไปบาท50 2 บาทเลยก็ได้ถูกไหม โปรง่ายสุดนาทีละ97 ตังค์24 ชั่วโมง ก็ อันนี้ยังไงก็มีโอกาสแพงกว่านี้แต่จริงๆไม่จริงคืออันนี้ไม่รู้ว่า หลัง5 โมงเย็นเนี่ยมันคิดยังไงใช่ไหมแล้วถ้าการโทรหาเคนธีรเดชเนี่ยโทรหลัง5 โมงเย็นเยอะเสร็จเลย เพราะว่าเขาบอกมีงานมากมีงานมากก็คืออาจจะโทรกลางวันไม่ได้ ก็คือ มันก็ต้องโทรกลางคืนใช่ไหมก็อาจจะโทรหลัง5 โมงเย็นเยอะก็ได้ ขอบโปรรักทุกค่ายนาทีแรก2 บาทต่อไป50 สตางค์ อันนี้ก็ ถ้าโทรนานอันนี้ก็จะถูกเพราะว่า นาทีต่อไปมันเหลือแค่50 สตางค์แต่โทรแป๊บๆอันนี้อาจจะแพงก็ได้ นะ ก็งอเลือกได้ทุกโปรถ้าเป็นพวกเราจะซื้อโปรไหน <laughs> ก็58ก็เฉลยขอไข่นะฮะก็ แล้วแต่เพราะจริงๆถ้า มันไม่มีการกำหนดเงื่อนไขที่ทำให้มันมีความชัดเจนจริงๆอันนี้ไม่ถูกสุดนะ ถ้าเขาโทรหาเคนส่วนใหญ่โทรกลางวันขึ้นมาหลัง5 โมงเย็นไม่โทรเลยอะไรเงี้ยมันก็กอไก่มันถูกแต่ มันก็คงตีความได้ว่างานแสดงมาก ก็คือ กลางวันไม่โทร จะโทรกลางคืนอย่างนี้อันนี้มันตลอด24 ชั่วโมงแต่ถึงมันจะ97 สตางค์แพงกว่านี้มันไม่โทรกลางวันอยู่แล้วโทรเย็น แล้วแต่อันนี้มันก็ไม่บอกอีกว่าไอ้โปรกอไก่ถ้าหลัง5 โมงเย็นมันคิดเท่าไหร่ถ้าหลัง5 โมงเย็นมันคิด90 สตางค์กอไก่มันก็ถูกกว่าขอไข่ถูกไหม แต่ถ้าหลัง5 โมงเย็นมัน คิด2 บาทอะไรเงี้ยหรือบาท50อะไรเงี้ยโอเคก็ เข้าคิดโจทย์คลุมเครือนะก็แล้วแต่ก็เฉลยขอไข่แล้วกัน59แพนเค้กโทรกับเพื่อนครั้งละนานๆเอ้ยนานๆครั้งไม่ใช่ครั้งละนานๆนะกลับกันถ้าครั้งละนานๆก็โทรทีโทรนานนานๆครั้งก็ไม่ค่อยโทรนะ แต่โทรทีนึงอะโทรนาน นานๆครั้งแต่ครั้งละนานๆนะ30 นาทีโทรกลางวันกลางคืนก็โทรจะโทรแบบไหนดี โทร30นาทีถูกไหม ก็เช้ายันเย็นตี 5ถึง5โมงเย็นนาทีละ75สตางค์ไม่รู้อีกว่าหลัง5โมงเย็นมันคิดเท่าไหร่ก็บอกไม่ได้ว่ามันถูกแพงไง โทรง่ายสุด97สตางค์ต่อ24ชั่วโมงนะ เสร็จ รักทุกค่ายนาทีแรก2บาท ต่อไป50สตางค์ เรามาลองคิดดูนะ30นาทีถึง40เราคิดตัวต่ำนะ30นาทีถ้า นาทีแรก2บาทต่อไป50สตางค์มันจะเป็นไง นาทีแรก2บาทต่อไป50สตางค์ ใช่ไหม ก็30นาที คิดที่31นาทีแล้วกันนะก็เป็น30นาที50สตางค์ คูณ 0.5 เสร็จแล้วก็บวกกับนาทีแรกคือ2บาท อันนี้ก็คือจ่าย17บาท17บาทเนี่ย หารด้วย31นาที ไม่อยู่ อ๋อไม่อยู่ครับไม่อยู่ อ๋อหลังบ้านพ่อครับ ตัวที่ <laughs> ดีน้ำมันรั่ว ก็จะตก54สตางค์ใช่ไหม ตก54สตางค์พอดีน้ำทั่วเข้ามาถามว่า มันรั่วตรงไหน ก็อันนี้ก็ถ้าโทร30นาทีโดยที่นาทีแรก2บาทมันจะตกเฉลี่ย54สตางค์เพราะฉะนั้น จริงๆแล้ว ข้อคอควายถูกสุดนะถูกว่าถูกกว่าไอ้นี่อีกไอ้นี่75สตางค์แล้วหลัง5โมงเย็นไม่รู้เท่าไหร่ นาทีแรก2บาทต่อไป50สตางค์ อ๋อไม่ใช่นี่นะคนละข้อข้อไหนนะเมื่อกี้ ปิดตัวที อ๋ออันนี้เนี่ย59เอาใหม่ ก็อันนี้ครั้งละตกเมื่อกี้เหลือ54สตางค์ถูกไหม54สตางค์ถามว่าข้อไหนถูกสุด 5.9ก็คอควายถูกแล้วเนี่ย54สตางค์นะเนี่ยคอควาย อย่างเงี้ยชัดเจนโจทย์ มันก็ไม่ชัดนิดหน่อยตรงเนี้ยมันไม่รู้ว่าหลัง5โมงเย็นเท่าไหร่มันก็ต้องพูดมาเลย คือไปเจอโจทย์แบบนี้นักศึกษาก็ใช้วิทยาให้ดีนะครับผมก็ไม่รู้จะช่วยไงเพราะว่า มัน ในความรู้สึกของผมคือมันคลุมเครือ ณเดชน์ไม่ชอบคุยกับเพื่อนนานๆโทรครั้งหนึ่งแป๊บๆ 2-3 นาทีกลางวันกลางคืนโทรหมดเลย จะโปรแบบไหน อันนี้ก็เหมือนเดิม เหมือนกันเลย ถ้า เหมือนกันเลยก็ เพราะนี่มันโทรแป๊บเดียวเนี่ยใช่ไหม2-3 นาทีถ้ามันโทร2 นาทีอันนี้แพงเลยเพราะ2 นาทีก็นาทีแรก2 บาทนาทีต่อไป2.50 บาทตก เอามาหารเฉลี่ยกันก็เป็น บาท25ถูกไหม คิดเป็นบาท ก็ นาทีแรก2 บาทใช่ไหมนาทีต่อไป50 สตางค์ รวมกันมันก็เป็น2.50 บาทแต่อันนี้มันก็เท่ากับ2 นาทีแล้วก็เอาเนี่ย หาร2มันก็ตกนาทีละบาท25เห็นไหมคือ ถ้าเลือกโปรนี้คือคนโทรนานถูกถ้าคนโทรครั้งหนึ่งไม่นานอันนี้แพงนี่นะ <laughs> ของว่าอันนี้เรากลับไปเปลี่ยนโปรให้มันถูกสุดแล้วกันนะ แต่เราก็ต้องดูสถิติก่อนนะว่าของเราอ่ะ อันไหนมัน เราโทรนานหรือโทรไม่นานจะเข้าเคสไหนยังไงนะ จริงๆมันก็เหลือกอกับขอไอ้คอแพงอยู่แล้ว จริงก็คลุมเครืออีกเพราะว่ามันไม่รู้ว่าหลัง5 โมงเย็นเนี่ยมันคิดเท่าไหร่ มัน ถ้าหลัง5 โมงเย็นมันแพงมันก็จะแพงกว่าไอ้97 สตางค์ ถ้าหลัง5 โมงเย็นมันถูก มันก็จะถูกกว่า97 สตางค์เพราะฉะนั้น จริงๆก็ 60เอา ตามเขาแล้วกัน กอไก่อ่ะเขาบอกเนี่ย75 สตางค์มันถูกกว่า97 สตางค์นะครับก็โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ